สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เดินอยู่นะครับในหมู่บ้านนะครับ ช่วงเย็นๆรับแสงแดดอาทิตย์ยามเย็นนะครับทำให้เราหลับลึกได้ดีขึ้นนะครับเข้านอนได้ดีขึ้น ระบบย่อยอาหารดีขึ้นนะครับ ก็มาเดินกันนะครับปกติผมเดินเช้าเย็นอยู่แล้วนะครับ ใน TikTok ผมก็จะเดินไลฟ์ตอนเช้าช่วง 7:30 ถึง 9:30 นะครับแล้วก็สอนหนังสือไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามกัน นะครับช่วงเย็นวันนี้นะครับอันนึงที่สำคัญที่ผมนึกออกนะครับขณะเดินนะครับ นั่นก็คือการหายใจครับ มีหลายท่านถามมาว่าโอ้มันแบบมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ยคือโลกปัจจุบันมันก็เครียดอยู่แล้วนะมันก็เรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้ความเครียดเราลดลง นะครับมีเทคนิคการหายใจจากสแตนฟอร์ดอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย คือเขาให้หายใจลึกๆ2ครั้ง หายใจครั้งแรกนะครับ ให้มันไปอยู่ที่ท้องหายใจช็อตที่2เข้าอีกที ให้มันไปอยู่ที่อกนะครับแล้วหายใจออกด้วยปาก ให้ยาวเป็น2เท่าของหายใจเข้า แบบนี้ทำให้ระบบพาราซิมพาเทติกของเราดีขึ้น นะครับทำแบบนี้สัก 10-20 ครั้งนะครับปอดของเราจะแข็งแรงขึ้นระบบประสาทเราจะดีขึ้นระบบต่างๆในร่างกายจะดีขึ้น คอร์ติซอลฮอร์โมนเราจะลดลงนะครับทำทุกวันครับเช้าและเย็นนะครับชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนลุยกันครับ